สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลงของเสร็จแล้วครับ พากันออกมาเติมก๊าซนะครับ ตอนนี้เดินออกจากชัยนาทมาแล้วนะครับ ออกจากชัยนาทมา ตอนนี้อยู่ที่หน้าพระลานนะครับ ลงของเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดสามคันนะครับ ก็มีของผมของพี่ตู่แล้วก็ตาจ่อยนะครับ เบอร์หกสิบเอ็ดสิบสี่ครับ ก็แล่นตากฝนมาครับ พี่น้อง แต่ว่า ทางชัยนาทจะตกแรงกว่านี้นะครับ คือรอรอนี่มันเติมครับ ไม่เอาอะไร เติมเลย นี่ครับไปเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ตาจ่อย นี่ครับ พากันวิ่งมาสามคันนะครับ ไล่กันมา แต่ว่าแล่นเร็วบ่ได้นะครับ ฝนตก วิ่งมาหกสิบเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
ถึงจอดขี่จอดเหี่ยวว่าท่านมูเรียนกระพองถึงจอดทากระพองกัน
รถก็เก่าคนก็แก่ครับ
<laughs> เดี๋ยวหลายวะมึงดู
เอาเรามาลุ้นกันเทนเน
อ่านี่จอยของผมไฟโชว์พอดีว่ะ เอาอีหลียังต้องใส่ถุงมือให้มันด้วย
ครับมันจึงสะอาดครับ เปิดมาเหลื่อมม่องเลยครับ
อ๋อ นี่คือเหตุผล
ครับทำให้มัน
<laughs> ทำให้มันเหลี่ยม
ดูสวยงามครับ
เขาเติมนี่เขามาเรียนลัดเข้าทางนี้อีกได้ป่ะนะเลี้ยวแมนครับ
บ่เออสิ
เลี้ยวเรียน
ปกติมาไงพูดนี้พูดแล้วตั้งรักพูดแล้ว
เอากันเอาเขาเติมอยู่นี่ซ้ำเขาเติมหนองแค่ล่ะเขาไปทางเนี่ย
เห็นป่ะ
แมนนี่กับพระลัดมาคักเราเนี่ยเองเนี่ย
ไปเก่าครับอันเดียวกันเลยเหลือหลายวะ
หกสิบหกสิบห้าเอาไว้จ้อยเหลีย
แล้วว่ากิน
แม่นบ่ของผมไฟโชว์พอดี
จะว่าเทียบว่ายังก่อน
อ่ะลมมันได้
ต่อไป
รถเขามันได้ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าพระลานนะครับท่านผู้ชม ก็จะพากันไปใส่ปูนแองกี้เบิร์ดหมดทุกคนนะครับ ปลายทางก็บลบือครับ
เอา เหลือห้าสิบนึงอ่ะ
ใส่ของเจ้าอ่ะ
ก็บอกขอบุญ
เอาเขาบอกมาเขาพี่เนาะ ได้ห้าสิบโอ้ประหยัดเถอะวะ
ลืมเอ้ยเว้ยเว้ยก็เสียบได้ว่ารถปอง
ลืม
โอ้ยกัน
ลืมกันสิมาเมื่อคืนยางแตกครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ด
เข้ามาเติม
แตกตอนไปเบอร์เลยบางบางคน
หลายๆเนาะ
บางคนไอ ของแท้นะครับออกจากศูนย์เหมือนของผมเลยนะครับแตกแล้ว นี่ ยางนี้ก็ยางผมนะครับเนี่ย
นี่
อ่าคิดชั่วโมงละ
นี่บางคนฮีโน่ครับ
ชั่วโมงละสิบบาท บางคนฮีโน่ของแท้
ของแท้นะครับ
ของแท้ของดี
ดูของปลอมนะครับ ของปลอม
เออ <laughs> แล้วของปลอม
อันนี้ฮีโน่ของแท้เลยครับ
ฮีโน่ ตาฮีโน่เสียไปแล้วดีแล้วมึงมาเสียเลยนะมา แต่ยินได้เสียงตั้มแตกเสียนไหนละ
ขนาดน็อต ยึดกับโบยูเนาะ มันปัดเนาะ
ใส่แบบของเสียหนูเลยซื้อแบบของเสียหนูมาใส่
เนาะยาวๆเนาะงามดีว่ะ
นี่ก็สิใส่อันนั้นละเนี่ยแต่ว่ามันขาดแล้วนี่เดี๋ยวผมมีใส่ไปเนี่ย
เห็นอะเห็น เสียบบักเสียบอยเด้ใช่ล่ะ
เออแมน มาให้จอยมาพี่
ห้องน้ำคือยุคไก่
ห้องน้ำอยู่ไกลอย่างหน่อย เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ ไปวิจารณ์
น้ำก็ยังไม่อาบนะครับ
ทำไมไม่อาบน้ำอาบท่า
รีบจัดครับ
โอ้ ยานมาทันมู
กลัวไม่ทันหมูครับ
ถ่ายอยู่ดอกเห็นว่าสันสิว่า สันสิว่า อาบน้ำไปนั่นนี่ว่าเดี๋ยวเนาะ โอ้ยนี่เขาอาบน้ำทาแป้งปุยลุยอยู่นี่น่ะ แค่เป็นพ่อผู้สาวเขาก็ให้เสื่องก้อนข่อยอ่ะ
แม่นหรอ
เออข่อยได้เสื่องก้อนพ่อข่อยหอมเด้ ของเจ้าเป็นแต่เข้มบด
อ่า ได้ปูนแล้วจังสิ พิจารณามัน
เออ
เอาห้องน้ำใส่เดือดพุ่นบ่
แม่นครับหลังหลังตรงนี้ห้องน้ำ นี่นะครับท่านผู้ชม สามคันครับไปด้วยกันนะครับ ปูนก็เป็นปูนอันเดียวกันนะครับ ได้นกเพชรเตี่ย นกเพชรนั่นวะ
ฮะ
โอ้นกเพชรลงสารคามนะครับได้จ่อย นี่ครับ ไปดูการ์ดผมบ้าง ว่าผมเติมเขาแล้วยักบาท หนึ่งพันแล้วครับท่านผู้ชม ก๊าซผมมาถึงนี่ก็เหลืออยู่หกสิบบาร์นะครับ หกสิบบาร์ โอ้ยแหลนพาฝนพี่น้องเบิดขึ้นเลยเมื่อคืนนี่กับฝนตกนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนยางตัวนี้พอดี เบอร์สิบเอ็ดเอายางอะไรผมไปแล้วนะครับผมจะเอาเส้นนี้เปลี่ยนออก เส้นในผมจะเอาเป็นอะไร คือมันเห็นลวดแล้ว เส้นไหนที่เอาเป็นอะไร ดูครับท่านผู้ชมไปปรับอ่า ปรับเพลามา ว่ากินยางเลยวะเกี่ยวเลยมาตรฐานเลย หายแล้วครับ แก้ไขได้หายแล้ว นะครับ แต่เบิ่งผู้ใดสิเบิดหลายก็กัน ทั้งแต่จ่อยแล้วก็ พี่ตู่นะครับ ไม่รู้ว่าคันไหนจะหมดเยอะกัน นี่ก็น่าจะเป็นรถดำที่เขาวิ่งหิน นะครับแลนหิน แถวหน้าพระลานแถวสระบุรีแถวนี้มีแต่ ส่วนมากจะเป็นหินนะครับพวกหิน วิ่งหินวิ่งดินส่วนมากจะเป็นรถดำนะครับแบบอย่างนี้นะครับ บรรยากาศกับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เรียบร้อยครับไปแล้ว ไปแล้วครับ รถพ่วงนะครับ พ่วงก๊าซรถดำครับ จักสิไปยังไหนได้บัดเนี่ย ก็จะวิ่งลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เอ่อ แลนตรงๆไม่ได้หรอกพี่น้องแลนไป ต้องต้องลัดเลาะไปนะครับมันถึงจะ มันถึงจะได้ นะครับถ้าอย่างนั้นก็ อย่างเมื่อคืนพวกผมก็ออกชัยภูมินะครับ ออกชัยภูมิ พันหาแล้วท่านใกล้เตรียมอยู่ โอ้แรงดันขึ้นหน่อยแต่ว่า พันหาแล้วถ้าว่าเตรียม กิน กินเงินนี่นี่ แม่นบ้าไงมาดูดิ
ว่ามันราคาเท่าไหร่
ซ่อมกันนั่นละ
สิบสามบอก
เออ
ว่าเต็มหรอ
การเตรียมเหรอแรงดันมันก็บ่ขึ้นวะ
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันมันเปิดหลายหัววะ
ขึ้นแพงหมดเว้ยกาดไหมสิบห้าบาทเอารถเว้ย
โอ้ตะกี้ได้เรียนอยู่หนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดได้อีพอบ้ามใจยภูมิอ่ะ
นั่นแหละ
เออ มาได้ใส่มัน
ห้องน้ำ
นี่ เต็มบ่เนาะเนาะ แต่ว่าเต็มนี่ได้เขาไม่ได้ไปเติมปากซองอีกนี่นี่ แห้งสิเบิดหลายบาทอีก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้านะครับว่าจะเบิดคนละจะบาทนะครับขออนุญาตไปของน้ำบาทก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าครับ นี่ครับตัดแล้วครับได้ บ่ฮอดร้อยแปดสิบบาทพันห้า นะครับหมดไปพันห้าร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับของผม มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูตาจ่อยครับว่าเบิดจะบาทนะครับไปกันเลยครับ เตรียมไป
โอ้ยแรงดันบ่ได้
แรงดันบ่ได้วะ รถได้อยู่แต่แรงดันบ่ได้กันบ่
ได้เยอะ
รถได้ พันห้า ได้ร้อยหกสิบบาทหนึ่ง
เติมน้ำมันมึงก็วางเติมน้ำมันรถ
โอ้ยไปเบิ่งเนี่ย พันห้าสิบเจ็ดบาทแรงดันบ่ดีวะ
เติมไหมวะนั่น
เติมแล้วต้องไปเติมอีกทีนี่ ไอ้จ้อยก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ไอ้จ้อยจะได้หลายกว่าผมอยู่นี่ พอของผมมันตัดแล้วได้ร้อยแปดสิบของผมได้ร้อย เจ็ดสิบบาท ไปกาดหัว กาดหัว ถึงเอาเข่าถึงเอาออกเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวเอารถ หลีกทางให้เขาก่อนนะครับ หามีขั้นมาเติม นี่จะพาไปดูของพี่ตู่นะครับ ของตาจ่อยก็น่าจะอยู่ประมาณพันหก ไม่เกินนี้นะครับเติมก๊าซไล่ๆกัน เพราะว่าแรงดันมันบ่ได้นะครับ ถ้าแรงดันมันได้มันต้องสองพันขึ้นนะครับเพราะว่าระดับก๊าซ ที่เหลือมามันมันน้อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าครับ เต็มแม่ ไปเบิ่งเปียง บัว พันห้าร้อยสิบพันห้าสิบเจ็ดบาท พันห้าร้อยสิบเจ็ดบาท โอ้บ่เต็มหรอก แรงดันประมาณนี้น่าจะได้อยู่ประมาณ โอ้ได้ว่าถึงว่าร้อยแปดสิบอ่ะ ไปเบิ่งของไอ้จ้อยของไอ้จ้อยเต็มไหมไอ้จ้อย โอ้ได้บอกพอได้บอกพอเตี๋ย
ว่าแล้ว
แต่ของยายจ้อยก็ได้พันหากันบ่เกินกันหลาย ได้เท่าไหร่ครับ
สายมีรั่วเด้อ
มันหัวเออนั่นน่ะ โอ้ได้หลายกว่าผมอยู่ ได้หลายกว่าผมสิบบาทตัวนั้นไหม
มันก็เหลือ
อ่าการกันเหลือหน่อยกว่าเติมก็เติมหน่อยกว่าเอาเงินไปไว้ใส่เบิด ฮะ
อยู่ใส่
สิใส่เงินให้เป็นประโยชน์ต้องฝากไว้น้ำแม่เข้าใจปะ แม่ค้า <laughs> ฝากไว้น้ำแม่ค้าหรือฝากไว้น้ำแม่เราก็ได้เด้อไอ้จ้อย <laughs> นะครับก็เติมก๊าซก็จะอยู่ประมาณเดียวกันนะครับ ของผมก็ได้ไม่เต็มนะครับ ตาจ่อยก็ได้ไม่เต็ม เดี๋ยวเรามาลุ้นของพี่ตู่กันว่าจะแต่ของพี่ตู่ก๊าซ เหลือน้อยกว่าของพวกผมนะครับ เหลือน้อยกว่ากันสิบบาทนะครับ ของพี่ตู่น่าจะอยู่ประมาณพัน พันหกพันเจ็ด ไม่ได้ พันหกใช่ปะ ประมาณนี้ รายการร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้ยซ้ำกัน ถอดเลยได้ว่าถามมาเจ้าต่อ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ ทำเป็นคลิปมาเติมก๊าซนะครับท่านผู้ชมก็คือลงของแล้วนะครับ ก็จะเติมก๊าซก็ประมาณเดียวกันนะครับ ไม่เกินกันบ่เกินกันเพราะร้อยดอกพี่น้องนะครับรถก๊าซนะครับ สิว่าประหยัดกว่าเสียบกว่ายังไงกะ บ่เกินกันเพราะร้อยบาทดอก นะครับ ประมาณร้อย ร้อยบ่เกินสองร้อยไหม เอายังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้ามีคำพูดอะไรที่ ผมพูดไม่ถูกต้องหรืออธิบายไม่ถูกต้องก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ